สวัสดีจ้า
พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel
โอ้ย
พาพี่พาน้องกินนำคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินแน่เนาะแม่บ้านเนาะ
จ้ะ แกงไข่มดแดงใส่เห็ดแซ่บๆ จ้ะ ของหวานเฮาก็มีแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แซ่บๆ จ้ะ แค็ปหมูกรอบค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินนำกันจ้ะ
ครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาไว้ ณ ที่นี้ครับผม ก็มาเข้านำกันเลยพี่น้อง ฝากพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องสองผู้เฒ่า Channel ครับผม ฝากพี่ฝากน้องเฮาเลยเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเบิ่งคลิปช่องสองผู้เฒ่าจบนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจกันเนาะครับ มาเว้าหลายอะฮะ มื้อนี้เมนูแกงไข่มดแดงใส่เห็ดใส่ผักหวาน มาต่อมา เตรียมกันครับผม โอ้ย
เห็ดขอนขาวพี่น้อง
อาหารชั้นสูงเนาะ ทำบ่ลำบากบ่ได้กิน เด็ดเนาะ
บวบหอม
ร่วมผักเลยพี่น้อง ก็แค็ปหมูกรอบ เข้ากัน กรุบๆ อยู่
แบบเปาะๆ
เริ่มครับ
แซ่บเนาะ หอม
กรอบ กรอบๆ เลยพี่น้องครับ
เนี่ย เอ็นใส่หลายๆ พี่น้อง ไปค่ำๆ ได้โลนึงพอดี
แพงเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงบ้านเฮา
โล 500
พี่น้องว่าผักหวาน โอ้ย
มีดอกมันนำเด้
ผักหอม หอมผักหวาน
เด็ดเอาแต่ยอดเพียง ยำถึงแม่เป้งแจกปุ๊ จ้ะ
ใส่ผักรวมๆ เนาะ
เข้ากันกับเห็ดขอนขาวพี่น้อง แซ่บ
ผักหวาน ผักบวบ ใส่เห็ด อาหารป่าล้วน
เดี๋ยวจะพาไปกินในป่า
เห็ดหูหนูก็มีเนาะ
เนี่ยครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง หนูกุไปกอกับหนาม
ว่าซั่น ลึก
หวังก็บ่วางช้อนจักเทื่อเลยเนาะ แซ่บ
ของหากินยากเนาะ บอกก็หาบ่กินได้ไข่หมด ก็คืออะไรอยู่ แต่แพงเนาะ โล 500 ล้างปากเรียวเลยบัดเนาะ ต่อเลย อาหารบ้านเฮาบัด อาหารบ้านข้าว
ตอนอันนั้นมัน ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง เอามา กินนำกัน
ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิสดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
ข้าวเหนียวมะม่วงกะทิสด โอ้โห ของเฮา มา มา พี่น้องมา อื้อหือ ฉ่ำๆ มา บ่เอาหมดเลยเนาะพี่น้อง แม่บ้านว่า บ่เอาหมดแท้ กวาดแท้ ม่วงตัด บ่ค่อยหวานนะพี่น้อง ต้องใช้แม่บ้านลืมใส่น้ำตาล
พอแล้วล่ะปานนี้
มันเลยพี่น้อง ต่อมันเข้ม ครับ
เอาใส่จนฉ่ำ ยังบ่คักพี่น้อง ยกมาเองโลด
จังคัก
บ่แย่งดอก
ดูครับ หอมกะทิหวานมะม่วง
สุดยอดเลยพี่น้อง
ครับผม ก็
แซ่บ
กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จานเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม EP นี้ก็สุดยอดครับ อาหารป่าแซ่บๆ นำกัน ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องมา ณ โอกาสนี้ครับ ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปจากช่องสองผู้เฒ่า Channel เนาะครับ ฝากพี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน เบิ่งคลิปช่องสองผู้เฒ่าจบนำเด้อครับ พี่น้องเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม EP นี้ก็ปิดไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า